สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเทศบรูไนและประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศอาเซียนมี สิบ ประเทศก็เหลือ สอง ประเทศนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละประเทศนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มที่ประเทศบรูไนเลยค่ะ
ประเทศบรูไน มีชื่อเต็มๆว่าประเทศบรูไนดารุสลาม บันดาเสรีเบกาวัน คือเมืองหลวงของประเทศบรูไน เป็นประเทศที่อยู่บนเกาะบอร์เนียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองแห่งนี้มีสถานที่ที่สำคัญคือ มัสยิดโอมา อาลีไซฟุดดิน สถาปัตยกรรมที่สร้างแบบอิสลามิกอาร์ต ซึ่งบนยอดโดมนั้นสร้างด้วยแผ่นทองคำ จึงดูงดงามมาก จนถูกขนานนามว่า มินิทัชมาฮาล ชุดประจำชาติบรูไนดารุสลามของผู้ชายเรียกว่า บาจูมลายู ส่วนชุดของผู้หญิงเรียกว่า บาจูกุรุง ผู้หญิงบรูไนจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส โดยมากจะเป็นเสื้อผ้าที่คลุมร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ส่วนผู้ชายจะแต่งกายด้วยเสื้อแขนยาว ตัวเสื้อยาวถึงเข่า นุ่งกางเกงขายาวแล้วนุ่งโสร่ง คำทักทายและดอกไม้ประจำชาติ ประเทศบรูไนดารุสลามเป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียนที่มีวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และมีภาษามาเลย์เป็นภาษาราชการ คำทักทายของประเทศบรูไนก็คือ สลามัตดาตัง จะเหมือนของประเทศมาเลเซียนะคะ และใช้ดอกซ่านชวาหรือซิมปอเป็นดอกไม้ประจำชาติ ดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้ประจำท้องถิ่นของประเทศบรูไนดารุสลาม มีสรรพคุณช่วยรักษาบาดแผล และยังพบว่าดอกซ่านชวานี้ปรากฏอยู่ในธนบัตรใบละหนึ่งดอลลาร์ของประเทศบรูไนด้วย และนี่ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เมืองหลวงและสถานที่สำคัญ มะนิลา มะนิลาคือชื่อเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์ ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้บนเกาะลูซอน มะนิลาเป็นเมืองที่มีชนชาติรวมกันอยู่มากมาย และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม การศึกษา และอุตสาหกรรมของประเทศ สถานที่สำคัญคือ อินทรามูรอส ซึ่งเป็นป้อมปราการและกำแพงโบราณ โดยชาวสเปนที่มาสร้างอาณานิคม และภายในสถานที่นี้จะมีโบสถ์ โรงเรียน และสถานที่ราชการ ชุดประจำชาติฟิลิปปินส์ของผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาวและสวมเสื้อที่เรียกว่าบาลองตากาล็อก ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้าใยสับปะรด มีบ่าคอตั้ง แขนยาว ที่ปลายแขนเสื้อจะมีข้อมือจะปักลวดลาย ส่วนผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาวใส่เสื้อสีครีม แขนสั้นจับจีบยกตั้งขึ้นเหนือไหล่ คล้ายปีกผีเสื้อ เรียกว่าบาลินตาวัก คำทักทายและดอกไม้ประจำชาติ ประเทศฟิลิปปินส์มีคำทักทายก็คือ กูมุสตา ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและเชื้อชาติ มีภาษา ฟิลิปปิโนเป็นภาษาราชการ
และมีดอกพุดแก้ว
เป็นดอกไม้ประจำชาติ ซึ่งดอกไม้ชนิดนี้มีความหมายอันแสดงถึงความบริสุทธิ์เรียบง่ายอ่อนน้อม นอกจากนั้นดอกไม้ชนิดนี้มักถูกนำมาใช้เฉลิมฉลองในตำนานเรื่องเล่า รวมถึงบทเพลงของชาวฟิลิปปินส์อยู่เสมอ การบ้านวันนี้ หนังสือ ศิลปะ คุณธรรม วันสำคัญเล่มหนึ่ง หน้า สิบหก และหน้า สิบเจ็ด ค่ะ ฝึกคัดคำและระบายสีภาพให้สวยงาม